พี่น้องบอสแพรวพราวแล้วก็โพสต์แคปชั่นยาวเหยียดพี่น้องแล้วก็ว่าเหนื่อยไหมที่คอยแบกรับทุกอย่างไว้เพียงผู้เดียวฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้สึกได้และเจ็บเป็นสู้ๆนะคอยบอกตัวเองในทุกๆวันมันต้องเข้มแข็งแค่ไหนฉันยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายเจอคนดีบ้างร้ายบ้างบางอย่างอาจจะทำให้บางคนถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างบางครั้งต้องยืนทั้งที่ยืนแทบไม่ไหวบางครั้งอ่อนแอแต่มันท้อไม่ได้เพราะเราคือเสาหลักของบ้านคือแม่ที่จะต้องยืนหยัดให้ลูกได้อุ่นใจในความเป็นแม่บางครั้งเหนื่อยแทบขาดใจแต่มันจะต้องสู้ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำมึงผ่านมาเยอะจนไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวแล้วล่ะแพรวจำไว้นะว่าถึงมึงจะเก่งแค่ไหนดีแค่ไหนมึงก็ไม่มีทางที่จะทำให้คนทั้งโลกมารักและเข้าใจมึงได้มึงต้องภูมิใจในตัวเองให้มากๆที่มึงผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ขนาดนี้รักมึงนะแม่นอีหลีแหละพี่น้องจ้าสู้มาคักอีหลีบอสแพรวพราวจักหยังกระดอกกระแดะเป็นปีแล้วก็บ่จบบ่สิ้นโอ้ยเนาะสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆพี่น้องสู้ๆเด้อแม่แพรวเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าท่านนี้แล้วก็ว่าคนเราผิดพลาดกันได้ไม่มีใครไม่เคยทำผิดแต่ยอมรับเลยแพรวพราวเก่งและแกร่งมากที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาจนถึงทุกวันนี้ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะสู้ๆนะคะแพรวแม่แพรวคนเก่งสู้ๆนะคะกำลังใจเสมอค่ะท่านนี้ก็ว่าแพรวพราวเก่งที่สุดแล้วเราไม่สามารถทำให้ถูกใจทุกๆคนได้อะไรที่ทุกก็มองผ่านไปชีวิตคนเรามันสั้นใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุขก็พอนะลูกเลิกสนเลิกแคร์คนอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเราเลือกสนเฉพาะครอบครัวกับเพื่อนที่เรารักจริงๆเธอก็อยู่ได้แล้วแพรวพราวสู้ๆเด้อจ้าสู้ๆนะคะพี่แอบให้กำลังใจอยู่ห่างๆขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆในเร็ววันอยากบอกว่าหนูเข้มแข็งมากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งอีกหนึ่งกำลังใจจากลูกผู้หญิงด้วยกันนะคะเนาะพี่น้องจ้าโอ้ยเหนื่อยก็พักพรุ่งนี้ก็เหนื่อยใหม่เป็นเรื่องปกติเจ๊เป็นกำลังใจให้มีความสุขกับทุกวันคาดหวังกับสิ่งใหม่ๆนะครับสู้ๆครับถ้าไม่รู้จะสู้เพื่อใครก็สู้เพื่อลูกนะคะเชื่อว่าลูกทั้งสองคนเขาส่งกำลังใจให้คุณในทุกๆเวลายิ้มนะคะยิ้มสวยๆยิ้มนานๆเป็นกำลังใจให้นะคะคุณแพรวพราวแสงทองจาก FC คนหนึ่งที่ไม่ค่อยออกนาม สู้ๆเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เสมอ เหนื่อยก็พัก สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ แม่นพี่น้องจ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวพราวเด้อ สู้ๆ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย